ไหนภูเขาอยู่ไหนลูก ภูเขาอยู่ไหนครับ
นี่
ไหน ไหน ว้าว ไหนภูเขาอยู่ไหนอีก ภูเขาอยู่ตรงไหนอีก
นี่
โอ้อยู่นี่อีกเหรอ ไหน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 ดูดิ ดูดิ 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 ดูภูหอ
นี่
ไหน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  ไหนอยู่ไหนอีกครับอยู่ไหนอีกครับ ว้าว หมาผู้ใดวะ
หมา
นาย่าเหรอ นาคุณย่าเหรอ เป็นตะกางเต้นดีป่ะคะ เลือดไหมคะ นี่
ภูเขานี่ แม่
ไหนครับ
ภูเขา
ไหนไหนไหน
ภูเขา
ว้าวภูเขาเยอะเหรอ เยอะไหม
น้องเฮ
ฮะ
เฮ
เห็ด เห็ดอยู่ไหน
นี่
ไหน โอ้ ได้ร้อนมากเลยลูกไป bye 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 หน่อย bye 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 หน่อย bye bye นี่ bye bye นี่ bye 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 โทรศัพท์แม่นี่ bye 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 โอเค